พาส่องความรวยสาวคนใหม่หนุ่มกะลาหรูหราไม่ธรรมดาซื้อแบรนด์เนมเป็นว่าเล่นหลังเกิดดราม่าครั้งใหญ่ฮะหนุ่มกะลาได้ออกมาเปิดใจเตรียมหย่าภรรยาอย่างคุณจูนที่ใช้ชีวิตคู่กันมานานกว่า 27 ปีแถมตกเป็นข่าวนักร้องเสียงนุ่มพาเมียน้อยเที่ยวญี่ปุ่นทับรอยเมียหลวงจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์นั่นเองครับโดยประวัติของคุณสาวคนใหม่เนี่ยต้องบอกว่าเธอเนี่ยใช้ชีวิตค่อนข้างจะหวือหวา ครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเคยมีเอามาลัยเงินมาลัยทองเนี่ยให้คุณหนุ่มกะลาที่บนเวที ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่ฮือฮามากๆและแน่นอนว่าตอนนั้นก็มีคนสงสัยว่าเธอคือใคร สำหรับเธอเนี่ยต้องบอกว่าเคยลงคลิปอวดกระเป๋าแบรนด์เนมโดยในตอนแรกเนี่ยจะเปิดกระเป๋าแบรนด์เนมที่อยู่ในมือถือก่อนและบอกว่าอยากได้ก็เลยซื้อก่อนที่จะโชว์สายสะพายกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยหลายยี่ห้อหนึ่งเนี่ยทั้ง Hermes Constance เนี่ย2ใบเลยนะฮะราคาเนี่ยโห 500,000 600,000 Chanel เนี่ยรุ่นบอยราคา 200,000 และ Chanel รุ่น Chanel Classic เนี่ยราคา 300,000 และยังมีนาฬิการาคา 2.3 ล้าน อีกนะฮะแล้วก็มีกระเป๋าหลุยส์วิตตองราคาหลายแสนอีกก่อนที่สุดท้ายเนี่ยเธอเนี่ยต้องบอกว่า ซื้อแบรนด์เนมเนี่ย สนั่นหวั่นไหวเอาแบรนด์เนมเนี่ยมาแขวนไว้เต็มตัวไปหมดเรียกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นคลิปที่โอ้โหคือฮามากแล้วชุดที่เธอใส่เนี่ย <laughs> แม่เป็นชุดสไปเดอร์แมนซะด้วยเรียกว่านี่ฮะส่องความรวยสาวคนใหม่ของหนุ่มกะลาเรียกว่ารวยจริงรวยจังรวยมากเลยครับผม